เกิดจากเราอันนี้ไงเราดู Messenger กับใครวะกับโน้ตนนท์เข้าไหมวะนนท์ไม่ได้
โน้ตโน้ตโน้ตไม่เข้าตอนนั้นนนท์ไม่ว่างสักที
แล้วจำได้การชุมนุมปะเออตอนนั้นมันเป็นวันแบบชุมนุมครั้งแรก ชุมนุมวันแรกแล้วอยู่ดีก็ไปเรื่องอันนี้ได้ไงวะอยู่ดีก็ไปเรื่องไก่ทอดหาดใหญ่ได้ไง
หาดใหญ่
เออ
เออ
แล้วก็ดู Messenger ไปได้ใช่ปะ แล้วอยู่ดีก็มีการเปิดคลิปเกิดขึ้นก็คือคลิปไอ้นั่นน่ะ
ผิด
ไก่ทอดหาดใหญ่แล้วก็เออแล้วก็อยากคุยแค่นั้นแหละ
เอาอันนี้ record อยู่เลยนะเอา
ไม่มีอะไรแค่นั้น
อันนี้อ่านอยู่เลยเอา
อันนี้พออยู่ดิ
เอา
ก็อัดนานแล้วนะ
เอา
อัดตั้งนานแล้วนะ
เอา เอาแล้ว
อัดนานแล้วน่ะเอาไม่รู้เหรอ
อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าตอนนี้ศูนย์กลางจุดที่พบการระบาดหนักๆเนี่ยก็คือตลาดกลางกุ้งสมุทรสาคร
ค่ะ
หลังจากนั้นก็มีการรายงานพบผู้ป่วยเพิ่มมากขึ้น จนตอนนี้นะครับมาถึงวันนี้ ยี่สิบสอง ธันวาคม ยอดสะสมนะครับอยู่ที่มากกว่า
ค่ะ
หนึ่งพัน คน มีแรงงานต่างด้าวอาศัยอยู่จำนวนมากก็ต้องมีการกันเอาไว้นะครับทำให้ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวออกมานะครับว่ามีแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาบางส่วน พยายามจะหลบหนีออกจากพื้นที่กักตัวนะครับ
ช่วงกักตัวก็จะประมาณนี้แหละ โอ้โหแถมเลย
เนี่ยเข้ากลุ่มลับ โอ้ my god รหัส
โอ้โห สว่างมากสว่างมาก
สว่างจริง
สว่างตามาก
เท่ากับอยู่ไหนอะวะ
อยู่ไหนวะ
ครับ
เอาวะเอาวะแฮกแฮกแฮกคอมแฮกคอม
สู่
ดิกิฟเต็ดมาเลย
หมุนติ้วอะหมุนติ้วหมุนติ้วแล้วหมุนติ้วแล้วตอนเนี้ย
ได้แล้วมั้ง เอาหมดติ้วกันจังหวะนี้
ไอ้หมุนติ้วแล้วหมุนติ้วกล้องไม่โฟกัสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหสว่างมากสว่างมากโอ้เบอร์มาก two thousand years later
หมุนติ้วอะสภาพเปิดมารหัสไม่ถูกต้อง
เออทานไปถูกต้อง
เอ้ย
อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถูกต้องจริงด้วย ตึ๊ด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 
เอ้ย
ไหนได้ยังได้ยัง ว่ามันนานจังวะอ้าว
เอาว่ะรหัสไม่ตรงกันว่ะ
อ่าเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่าเริ่มเคลียร์ละเริ่มเคลียร์ละเริ่มเคลียร์จังหวะนี้เอาเคลียร์เคลียร์
หนึ่งก่อนหน้านี้
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดยังไม่จบ
อ๋อ
อ้าว
ตรงนั้นแหละ
เปิด
เมื่อกี้มันกดปุ่มโทรกลับไม่โดนก็ว่าทำไม
กลับกลับไม่โดน
ได้ละได้ละบีม
เอา ไม่ได้เพราะกดปุ่มก็เท่ากับไม่โดนอะไรวะเนี่ย
มันกดปุ่มก็กลับไม่ขึ้น อะไรคืออะไรวะเนี่ย อีซี่ อีซี่อะไรวะ
คืออะไรวะนะ
อะไรวะ
Is it there เดีย
อิน อินวีเดียอ๋ออินวีเดียอินวีเดีย
อ๋อ NVIDIA NVIDIA
จี ที ห้าสี่ศูนย์ เอ็ม search แป๊บ อ๋อมันเป็นชิปซี
อะไรคิคิ
พี ยูซึ่งสภาพมันเก่ามากเลยอะ
เออชิปซี พี ยู
มาแรงในต้นปีวัด เอาว่ะ ตารางคุณสมบัติว่ะ ตัวตัวล่าสุด GeForce จี ที สี่ เอ้ย ห้าสี่ศูนย์ เอ็ม เปิดมา เอ้ย ถือได้ว่าเปิดตัวมาในประเทศไทยได้จังหวะดีจริงๆ เมื่อเปิดตัวลงมาโน้ตบุ๊กในระดับราคาไม่ถึง สองหมื่น บาท แต่กลับได้สเปคเครื่องที่คุ้มค่า
เอาวะ
อ่า คุ้มค่าราคาเป็นอย่างยิ่ง
คุ้มค่าคุ้มราคา
อืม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 ใช่ใช่ได้ใช้ชิปกราฟิกตัวเดียวกันกับ จี ที สี่สามศูนย์ เอ็ม
อืมชื่อ
คือ F
เอ้า
คือซุกี้
CUDA Core เร็วล็อกที่ หกร้อยเจ็ดสิบสองกิกเอ้ยเมกะเฮิรตซ์และโปร processor processor คือ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์นั่นเพิ่มนั่นเพิ่มจากรุ่นเดิมซึ่งจะสูงขึ้น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บิต และรองรับ วี แรม สูงสุด หนึ่งจุดห้า จิก จี ดี ดี
I guess I really don't know what Christmas is all about. Isn't there anyone who knows what Christmas is all about?